I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนเล่นหยาน jungle นะครับ ป่าตัว god ใน meta นี้นะครับ ผมว่าหยานใน patch นี้คือพอเข้าสู่ช่วง late game แล้วเป็นหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะครับผมมันเอาลงยากนะครับ ตัวมันเนี่ยคือ ออกของ damage นะครับ แต่มันก็ถึกนะครับผมมันถึกด้วย ulti แล้วก็ถึกด้วย skill สองนะครับ และมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ burst ไวมากๆนะครับผมในช่วง late game นะครับ และยิ่งถ้าเกิดเราเจอหยานที่เล่นตึงๆ เล่นโหดๆลำโหดๆนะครับ ผมบอกเลยนะไหลหมดตี้นะครับผม แต่สำหรับคนที่ยังเพิ่งฝึกเล่นยังเล่นไม่เก่งนะ ก็โหดได้เพราะว่าตัวมันโหดนะครับ late game แล้วเนี่ยตัวมันโหดมาก แค่คุณรู้วิธีการเก็บ stack ก็เล่นตัวนี้เก่งแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ย เล่นหยานได้ประมาณ สิบ เกมหรือ สิบ เกมหน่อยๆนะครับ เล่นไม่ได้เยอะนะครับสำหรับตัวหยานผมไม่ได้เล่นบ่อย นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผมเล่นนะว่า มันจะจริงอย่างที่ผมพูดไว้นะครับผมว่าตัวมันเนี่ยเล่นไม่เก่งไม่ใช่สิ แบบไม่ใช่ตัวที่เราเล่นบ่อยเนี่ยมันก็โหดนะครับ เพราะว่าฮีโร่มันโหดนะสำหรับฮีโร่หยานนะครับแค่เรารู้ mechanic ของมัน แล้วก็รู้ timing ของมันว่ามันควรจะเก่งในช่วงไหนนะครับหยานเนี่ยมันจะเก่งในช่วงตอนที่เลเวลสิบสองนะครับผม ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นช่วง god mode มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปเลเวลสิบสองให้ได้นะครับ พอเลเวลสิบสองได้แล้วเนี่ยคือมันจะรู้สึกว่าตัวละครมันแบบ โกงจัดนะครับผม โอเค fight ล่างเกิดขึ้นแล้วครับ เราก็พยายามเก็บ stack ลมไว้นะครับผม และเล่นเป็น stack ส้มครับ เพื่อจะ dash ได้สองทีตรงนี้กด ulti กันซีซีไปครับผม โอเคถอยออกมาก่อนนะครับ ulti ของเรานะครับผมสามารถกัน ซี ซี ได้นะครับเวลาที่แบบเราโดน stun โดนอะไรเข้ามานะครับ ก็กด ulti ได้เลยนะครับผม skill สองของเรานะครับผม ก็ลด damage นะครับเวลาโดน skill ได้หนักๆเนี่ยกด skill สองรับ damage ได้นะครับถึกมากนะครับผมแล้วก็ skill สองเนี่ยเราจะไม่โดน ซี ซี ด้วยนะครับเนี่ยพอเรารู้ mechanic ตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นหยานได้เก่งขึ้นนะครับผม โอเคตรงนี้เดี๋ยวเรา ล้อเล่นครับเข้าไปดูดเลือดนิดหน่อยนะครับผม เข้าไปหยอกล้อประมาณนี้นะครับเข้าเข้าออกไว้นะครับอย่าเพิ่งเล่นสุดนะเพราะว่าเขาเนี่ยก็จ้องที่จะเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ เอาก่อนครับผมแล้วกด ulti สวนเข้าไปตรงนี้ปั๊ม ฟาด ฟาดครับฟาดเข้าไปครับอุ๊ย โอเคยังรอดอยู่นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เราก็ถอยกลับมาฟาร์มเลยนะครับผม ก็ passive ของหยานนะครับถ้าเกิดเป็นสีฟ้านะครับผมก็จะเป็นการยก ยกตัวลอยขึ้นแล้วก็ทุบนะครับผมสีฟ้าได้ยังไงนะครับก็คือใช้ skill หนึ่งใน stack ที่สองนะครับแต่ตอนนี้มันมีหนึ่ง stack ใช่ไหม ถ้าเกิดเราใช้ skill หนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็น stack สีฟ้าแต่ถ้าเราใช้ skill สองเนี่ยมันก็จะเป็น stack สีม่วงอ่าประมาณนี้เห็นไหมพอผมใช้ skill หนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็น stack สีฟ้านะครับผม stack สีฟ้าเนี่ยจะช่วยทำ ซี ซี นะครับในบางจังหวะแล้วก็เป็น skill ที่เอาไว้ burst ได้ดีด้วยนะครับเพราะว่ามันแรงนะครับ ส่วน stack สีส้มเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเล่น fight ได้ง่ายขึ้นแล้วก็อึดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราได้ลำสีส้มรัวๆเนี่ยลำ skill สองรัวๆเนี่ยเราจะ ไม่โดน ซี ซี แล้วก็ลดความเสียหายลงนะครับถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเยอะมากๆนะครับโดน skill โคตรเบานะครับผม แล้วก็เวลาเล่น fight นะครับผมจะแนะนำให้เล่น stack สีส้มนะครับเพราะว่าเราจะลำได้สามทีนะครับเราจะทำการใช้ passive สีส้ม นะครับผมก็จะหมุนเข้าไปทีนึงถูกไหมเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมจะจะลำได้รัวๆนะเห็นไหม skill สองเนี่ย คือใช้ได้ประมาณสามรอบนะครับผม จะพิ้วมากๆใน fight นะครับ ผมอธิบายไปงงไหม <laughs> ก็เอาใหม่นะครับเราจะเลี้ยง stack ส้มไว้นะครับผม ก็สมมุติเรามี stack ส้มแบบนี้นะครับเราใช้ passive ของ stack ส้มฟึบแล้วก็กด skill สองฟึบกด skill หนึ่งกด skill สองกด skill สองนะครับ เราจะลำ skill สองได้สามทีใน fight จะพิ้วมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปฝึกดูนะครับ โอเคน่าจะได้ป้อมเนาะ ผมก็ยังเล่นหยานไม่ได้เก่งนะครับผมจริงๆเอาใน fight เนี่ย ผมก็กดมั่วบ้างนะ <laughs> ก็ไม่ได้จะจะเรียงแต่ส่วนมากเนี่ยจะเล่น stack ส้มนะครับ เพราะว่ามันจะพิ้วกว่า หลบ skill เป็นไง พอเรารู้ mechanic ปุ๊บ เราเล่นได้นะครับ ผมว่าตัวมันเนี่ย เข้าใจไม่ยากนะสำหรับตัวหยานนะครับ ตัวมันเก่งอยู่แล้วนะครับ ต่อให้คนจะเล่นไม่เก่ง แบบเล่นไม่ช่ำอ่ะ ผมว่าตัวมันก็ดูช่ำอยู่ดีนะครับ ผมคิดว่านะ ไม่รู้สิ สำหรับผม ผมว่าตัวมันเล่นไม่ได้ยากนะครับผม แบบ ผมก็ไม่ได้แบบเล่นจนแบบโล่ตันอะไรเงี้ย มัน มันก็ดูเล่นได้นะ เออ มัน มันคือมันก็ดูแบบลำดีนะ <laughs> ผมว่าตัวมันเก่งแหละ เออ มันเลยดูแบบเล่นออกมาแบบเฟี้ยวนะครับผม แต่ตอนนี้มันก็อาจจะยังดูธรรมดาอยู่นะครับ เดี๋ยวรอตอนเลเวลสิบสองนะ คือจะเถื่อนจัดนะครับ เราจะเก็บ stack ง่ายขึ้นนะครับผมตอนเลเวลสิบสองนะ เพราะว่าใช้หนึ่ง skill แบบมันก็ได้พลังงานเพิ่มมาหนึ่ง skill เลยนะครับ เก็บ stack ง่ายนะครับผม ใส่ไปดิ ถ้ามี ulti นี่ก็สู้ได้เลยนะครับผม เวลาโดนซีซีก็กด ulti สวนนะครับ แต่ถ้าเกิดเวลสิบสองแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เปิด ulti ก่อนเข้า fight เลยนะครับผม มันจะได้แบบลำเพลินๆนะฮะ ก็ตีป้อมไปครับผม passive อีกหนึ่งอย่างก็คือเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็ดูดเลือดนะครับ มันจะเหมือนฟื้นฟูเลือดนั่นแหละนะครับ ในช่วง late game ฟื้นฟูเลือดเป็นพันเลยนะ อุ้ย หายไปเลย ซินิเทียแบบกดสลับเลือดไม่ทันนะครับ เอาจริงๆเนี่ยหยานก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างสู้เซนเทียยากนะ เพราะว่าเซนเทียมีสลับเลือดนะครับ แต่ถ้าเรา burst ไวมันก็ไหวนะครับ ซัดเลยครับผม ซัดเลยครับผมตรงนี้ ulti เข้าไป ปาดเข้าไปแล้วกดปึ้งอีกหนึ่งที ไล่ตี ไล่ตี สไลด์ skill สองเข้าไป โอเค ถ้าเป็น carry ขาตายผมว่าไม่รอดแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ย แต่นี่เป็นไฮยาเตะนะครับ เขาก็เลยรอดออกไปได้นะครับผม โอเคครับ เวทป่าได้ก็เวทนะครับผม passive ของเราเนี่ยคือใช้กับ creep ป่าแรงขึ้นด้วยนะครับ นี่เห็นไหม จะลำได้สามทีเลยนะ เรียกว่าเฟี้ยวแนะจัด เราเก็บ passive รอครับ มาแล้วไง และมาถึงที่แล้วก็โดนไปครับ ปั้งตรงนี้ อุ๊ย ไม่โดน แต่ไม่เป็นไร ถ้าผมตามสุดไง เราพิ้วอยู่แล้วครับ ตามต่อไปที่วีล่าครับผม ได้ไหม เสียดาย เป็นป่า ถ้าเป็น offlane นะ มีฟิกเล่นแล้วนะ ผมว่าหยาน offlane เนี่ย น่าจะเก่งกว่าป่านะครับ เพราะว่ามันมันมี flicker นั่นแหละทุกคน มันล้วงง่ายนะครับ แต่หยานป่าก็จะไม่สิบสองไวนะครับ ก็เก่งคนละแบบนะ ผมว่า ป่าก็ได้เลเวลไว เก่งเร็วนะครับ offlane นี่ก็ได้ลูกเล่นเยอะนะครับผม โอเค ตอนนี้เราเลเวลสิบสองแล้วนะครับ กับสกอร์ตอนนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม แปด kill เลยนะครับ รวยมากนะครับ อย่างเงี้ย โอมิอามาแล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือลด cooldown เราเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผิวจัดนะตอนนี้ ผมจับเป็น skill สองนำด้วยนะครับผม จะได้แบบ cooldown ไวๆนะฮะ เราจะตี dark กันจริงใช่ไหม แต่เราติด curse อยู่นะ แต่เพื่อนตีเราก็ต้องตีครับผม โอเค ได้ dark มาครับ burst กันไวนะครับ ไม่สิบสองไวมากกันนะ เนื่องจากแบบมันได้ค่าด้วยแหละทุกคน ผมว่าหยานเนี่ยในช่วงต้นเกมถ้าเกิดได้ค่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ มันจะเลเวลไว ของไวนะครับ แล้วก็จะเก่งไว น่ากลัวมากนะครับ ถ้าเกิด เจอหยานได้ค่าต้นเกมรัวๆเนี่ย ผมว่าเกมนั้นเนี่ยคือโอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยมันจะค่อนข้างสูงนะ ถ้าเกิดหยานคนนั้นแบบเล่นไม่โยนเข้าไปลำหนึ่งสี่หนึ่งห้าอะไรเงี้ยก็คือ ชนะได้ง่ายๆนะสำหรับตัวหยานนะ ผมว่ามันแบกได้อะ มันคือมันแบกเกมได้ดีนะหยานเนี่ย จริงๆผมก็ว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนี้นะ แต่พอตอนนี้ผมเห็นคนเล่นเยอะไง ผมก็เลยลองเปิดใจเล่นดูนะครับ แล้วแบบรู้สึกว่า เออ ตัวมันเก่งว่ะทุกคน อันนี้แบบอวยแบบแบบอวยได้เลยอ่ะ เพราะว่าตัวมันเก่ง เก่งจริงนะครับ ดักพุ่มก็โหดนะ ถ้ามีคนเดินมา เบิร์ดชุดเดียวอ่ะ เฮ้ย หวัดดีนาย อืม ผมว่าน่าจะเปิด ulti เลยนะช็อตเนี้ย แต่ว่าผม เห็นมันเป็นแท้งไงก็เลยไม่ค่อยอยากฆ่านะครับ อยากเก็บ ulti ไว้แบบ เผื่อได้เล่น fight ต่อนะครับ แบบเผื่อมีคนมาเติมมาซ้อนอะไรเงี้ย ถ้าเมื่อกี้นี้เปิด ulti ไปเลยก็อาจจะได้ฆ่านะครับผม อ้าวแล้วเล่นเหรอ มาสิ ก็มาสิ ulti ยังไม่ได้เปิดนะ ยังแรงขนาดนี้ ชึบชึบชึบนี่ ถ้ามี skin ทันจิโร่นะ ผมบอกเลยเฟี้ยวเงาะกว่านี้ นี่ไม่มี skin นะครับ ก็ไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่ หรือมันเป็นเพราะไม่มี skin แหละ ผมก็เลยไม่ค่อยเล่นเลยครับ <laughs> ถ้ามี skin ก็น่าจะเล่นบ่อยอยู่ตัวนี้ แต่คิดว่า skin จะกลับมาขายไหม ก็ก็น่าจะมีกลับมาขายนะผมว่า และเอาครับ ฟาด อุ้ยมันมัน dash หลบ อืม ยังตามอยู่ครับ ยังตามอยู่ครับผม ยังตามอยู่ครับผม โอ้โห ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยผมผิดกระบวนท่าไปหน่อยทุกคน จริงๆอ่ะมันต้อง passive กับ creep ไปนะ แล้วก็ไหลไปด้วย passive ของ skill สองอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ได้ลำได้ลำได้เรื่อยนะ จะ burst ไวกว่านี้นะครับผม อันนี้คือผิดกระบวนท่าไปหน่อยนะครับ ก็เลยช้านะครับ ผมแนะนำนะครับ เราเล่นไปเนี่ย เราก็ควรจะเช็ค ควรจะดูตัวเองนะว่า เราเล่นพลาดตรงไหนนะครับ เราทำไม่ดีตรงไหนไปนะครับผม เราจะได้แก้ไขแล้วก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคผมนะ พยายามมองข้อผิดพลาดของตัวเองให้ออกอะ่ะ แต่ถ้าเกิดแบบเราทำดีแล้วเราเล่นดีแล้วนะครับผม อันนี้ก็นั่นแหละทุกคน เราก็อย่าโทษตัวเองนะ เดี๋ยวมันจะหมดกำลังใจเอาเปล่าๆนะครับ เพื่อนเราจะเอาเหรอ ผมว่าไม่ดีละ ผมว่าไม่ดีจริงๆ ถอยออกมาก่อนครับอุ้ยแต่เล่น เพื่อนเล่นก็ต้องเล่นครับ เพื่อนเล่นก็ต้องเล่นครับ เอาไปสอง ตรงนี้ลำอยู่ ลำอยู่ครับผม มาดิ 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 แล้วพี่หยานเอาให้ช็อตนี้ และพี่หยานเอาให้ไงครับผม ว้าว เรียกว่าช็อต show off ครับช็อตนี้ โคตรแรงอะ <laughs> ตัวมันแรงมากเลยนะทุกคนเห็นปะเดี๋ยวเรา warp กลับไปเติมเลือดนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะจบได้นะครับ เอากลับไปเติมเลือดก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเอา dark นะครับ ผมไม่อยากไปโดนซินเดเทียสลับเลือดแล้วก็ตายนะครับ แล้วอย่าไปประมาทกับซินเดเทียนะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่คนเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปลำเขาเนี่ย เราจ่าย damage เข้าไปเนี่ย แต่ถ้าเกิดเขาสลับเลือดแล้วเขาสวนเราเนี่ย เราก็มีโอกาสตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ประมาทนะครับ และเราเนี่ยยังคุมเกมได้อยู่ เกมเรายังนำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นเอาชัวร์ดีกว่า ถ้าเกิดเราจะเอาชนะนะครับผม แต่ถ้าเกิดจะลองเสี่ยงเล่นเข้าไปเล่นมัน คือมันก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ในมุมผมเนี่ย ในช็อตอย่างเมื่อกี้เนี่ย ผมจะเลือกถอยกลับมาเติมเลือดให้เต็มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเอา dark นะครับ เอาชัวร์นะครับผม คิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดปล่อย dark กลางเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะจบเกมได้แล้วนะ วิ stun สวยอยู่นะทุกคน เอาเลยแล้วกัน ลองแย่ดู ลองแย่ดูครับ แล้วเพื่อนเข้ามาครับ ถ้าเพื่อนเข้ามาแบบนี้ อู้แล้วกิ่งสวยครับผม กิ่งสวยก็ต้องเอา เอาต่อครับ มาดิ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ดีละ โดนไคแต่ ถึงตัว ulti มาดิ ulti มาก็ล้มไปครับผม คิวเลนต่อด้วยครับ และเอาด้วยอาดูอิน โอ้โห ไม่ได้ quad kill อีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรทุกคน เกือบจะ quad แต่ก็ไม่ quad สักทีนะครับ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าชนะ fight ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตีบ้านครับผม โอเค จี จี ฮะ เกมนี้ผมว่านั่นแหละ เพราะว่าบารมีหยานนะ ตัวมันเก่งนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นหยานแบบคล่องแคล่วเก่งเป็นเมนขนาดนั้น ผมยังเล่นได้เนี่ย ดูโล่ดิ โล่ผมโคตรน้อยนะ แทบทุกตัวผมแทบจะไม่ได้เล่นหยานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี หลักหรือว่า ไอ ดี รองเนี่ย โล่ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เล่นหยานประมาณ สิบ เกมหรือ สิบ เกมหน่อยๆได้นะครับ ไม่ได้เล่นเยอะเลยนะครับ แต่รู้สึกว่า patch นี้ตัวมันเก่งแปลกๆนะครับผม คนก็เริ่มหยิบมาเล่นเยอะนะ ผมก็เลยแบบลองเล่นดูแล้วก็แบบ อ๋อ โอเค ตัวมันเก่งจริง <laughs> นะครับผม เราเล่นไม่เก่งตัวมันก็เก่งได้นะครับ damage สามสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้โห เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคน คือแบบ มันเวอร์มากกันนะ เป็นแบบต้องเข้าไป fight แล้วแบบ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สบายเลยนะครับผมแม่งถึกจัดนะสำหรับตัวหยาน นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะแนวทางการเล่นหยานนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับผมและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและใครที่ต้องการ support ผมเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ